อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับดิฉัน เด็กหญิงสฟารินฟิดดาบาเฮ
และดิฉันเด็กหญิงยุสมีราอิมือซา ในรายการ สีสันพรส สีสันพรสในวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน
จะมีการแข่งขันและกิจกรรมอะไรบ้างนั้นตามพวกหนูมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน
ทางโรงเรียนก็ได้เล็งเห็นว่า กิจกรรมนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่ดี ช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพพลานามัยของนักเรียน รวมไปถึงในเรื่องของความรักความสามัคคี การรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
วิทยาการต่อสู้นะคะในเรื่องของปัญจศีลัตนะคะ อ่านะคะ
การแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนในปีนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่นักเรียน ส่งเสริมการออกกำลังกาย ส่งเสริมทักษะด้านกีฬา ตลอดจนเรียนรู้น้ำใจนักกีฬา คือ รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัยค่ะ การแข่งขันจะมีทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้าน โดยในช่วงเช้าจะเป็นกีฬาสากล ได้แก่ หนึ่ง ฟุตบอลชาย สอง เซปักตะกร้อชาย สาม วอลเลย์บอลหญิง สี่ วิ่งเปรี้ยวอนุบาล และ ห้า เปตองชาย เปตองหญิงค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ได้แก่ ชักเกย่อ และอื่นๆค่ะ